จะตัดเตรียมอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสีขาวตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกันนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม แบบนี้นะคะ 1 ด้าน แล้วอีก 1 ด้านให้เราตัดตรงแบบนี้ ทีนี้ก็แยกในส่วนของสีขาวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากสีม่วงตัวนี้ เราก็จะเริ่มจากพับริบบิ้นก่อนเลย นี่นะคะ ความยาวที่พับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 โดยแยกเอาเส้นที่ 1 ออกมาตั้งไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเส้นด้านสั้นนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลย ต่อมานะคะ เราก็จะเอาเส้นที่ 2 มาคล้องเข้าไป เส้นที่ 1 เอาเส้นที่ 3 นะคะคล้อง เส้นที่ 2 แล้วก็จะเอาเส้นที่ 4 นะคะ เส้นนี้จับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่ 1 ตรงนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะสอดให้ริบบิ้นของเราขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับก้างออก แล้วก็ล้วงเอาเส้นที่ 3 ขึ้นมา แล้วทีนี้ก็จัดให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย ก็จะได้เป็นฐาน4เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญใส่เข้าไป แล้วก็พับเก็บเหรียญนะคะ ตามแบบที่เราถนัดเลย เริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน เส้นด้านซ้ายนะคะ เส้นนี้เราก็จะพับมาด้านขวา ด้านบนนะคะ เส้นนี้ก็พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเส้นนี้นะคะ ก็เอาปลายของริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ สอดเสร็จเราก็กดทั้ง4ด้านให้เป็นรอยพับไว้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย ด้านนี้นะคะ เราก็จะเอาเส้นสั้นนะคะ เส้นนี้สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง โดยสอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่สอดเสร็จเราก็กดให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ ก็เอาเส้นสั้นเหมือนเดิม สอดนะคะ ตามแนวเส้น แล้วก็กดให้เป็นรอยพับนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนได้ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา ด้านนี้นะคะเราก็จะเอาเส้นด้านบนก็คือเส้นตรงนี้ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวานะคะ เราก็ม้วนริบบิ้นลงข้างล่าง1รอบนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะเอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูด้านข้าง นี่นะคะ รูตรงนี้แล้วก็ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกมาตรงกลาง ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หมุน1ครั้ง แล้วก็ดึงให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย นี่นะคะ ก็จะได้ทรงกลีบแบบนี้ ทีนี้นะคะ ก็เอาเส้นที่2บิดไปทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นลงข้างล่าง1รอบนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็สอดดูด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ นี่ปลายริบบิ้นก็โผล่ออกมาตรงกลางเหมือนเดิมเลย แล้วก็หมุน1ครั้งพร้อมกับดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ นี่เราก็เอาออกมาด้วยนะคะ นี่ได้กลีบเหมือนกันเลย ทีนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้วนไปให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ครบ4เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทีนี้นะคะเราจะนำในส่วนของสีขาวที่เราเตรียมไว้ มาสอดต่อเข้าไปนะคะ โดยที่เราจะพับเส้นด้านบนเส้นนี้ลงมานะคะ แล้วก็เอาด้านที่เราตัดตรงสอดใต้เส้นที่เราพับเลยนะคะ นี่แล้วก็สอดลงไป แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาดูนะคะ เราจะสอดให้เท่ากับตัวฐานสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ นี่ เราก็จะสอดต่อริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นเลยพอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นคู่กันแบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ พร้อมกับกดนะคะ ให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันทั้ง4เส้นก่อนนะคะ นี่เราก็กดแบบนี้พอเรากดแบบนี้นะคะ ครบ4เส้นแล้ว ทีนี้เราก็จะพับคู่ด้านบนลงมาก่อนนะคะ เราจะทำจากคู่ด้านซ้ายมือก็คือคู่นี้ เราก็จะพับนะคะ ริบบิ้นลงข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็กดให้ชิดกับตัวฐานด้านล่างนะคะ ฐานสี่เหลี่ยม แล้วทีนี้กดชิดแล้วนะคะ เราก็บีบให้เป็นรอยพับเอาไว้จะได้เป็นสามเหลี่ยมปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วปลายที่เหลือเราก็จับไว้ก่อนนะคะ จับไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนริบบิ้น มาทำคู่ที่2นะคะ เริ่มจากด้านซ้ายเหมือนเดิม ก็บิดลงข้างล่างนะคะ แล้วก็ม้วนกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ กดให้ชิดกับฐาน แล้วก็ค่อยบีบให้เป็นรอยพับนะคะ นี่แล้วก็ปลายริบบิ้นที่เหลือเราก็จับรวมกันไว้ก่อนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็หมุนทำเส้นถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ทำเหมือนกันแบบนี้ให้ครบทั้ง สีม่วงก็คือเส้นนี้นะคะ จับโค้งแล้วก็บิดปลายขึ้น แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน นี่นะคะ ใต้เส้นสีม่วงตรงนี้ แล้วก็จะได้ปลายริบบิ้นโผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ นี่ แล้วทีนี้ก็หมุน1ครั้ง เอาเส้นที่2สีม่วง ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่กลีบตรงนี้นะคะ เราก็สามารถจัดแต่งทีหลังได้ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เหมือนกันวนไป พอเราทำครบแล้วนะคะ เราก็จะจัดแต่งกลีบนะคะ กลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากัน เราก็ดึงจัดแต่งในขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ นี่แบบนี้เลย พอเท่ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของสีขาวที่เหลือนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะ บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็ม้วน1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายสอดลงไปใต้ฐานสีม่วง แบบนี้นะคะ นี่ แล้วปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง พร้อมกับจัดกลีบตรงนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะจัดให้เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ จะได้ตัวดอกที่สวย แล้วก็บิดริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็ม้วน1ครั้ง แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน นี่นะคะ แบบนี้ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ในแต่ละขั้นตอน เราก็จะทำวนให้ครบ4เส้น แล้วเริ่มขั้นตอนใหม่นะคะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ กลีบไหนที่เราดึงไม่เท่ากันก็จัดแต่งนะคะ อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับดอกปีบของเรานะคะ แล้วก็มาตัดในส่วนของปลายริบบิ้นที่เหลือทิ้งไป ตัดออกให้หมดทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกปีบของเราสวยและก็น่ารักมากๆ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะสำหรับลายนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย